การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยวิธีมวยไทยประยุกต์ กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพได้เห็นความสำคัญของมวยไทยว่าเป็นรูปแบบหนึ่งที่นำมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพได้ดี จึงได้รวบรวมท่าของมวยไทยมาใช้ในการฝึกการออกกำลังกายในรูปแบบประยุกต์เข้ากับดนตรี เพื่อความสนุกสนานและให้เป็นการฝึกอย่างต่อเนื่องแบบแอโรบิกที่มีผลต่อความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิต และยังทำให้เกิดความคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยที่คิดค้นศิลปะมวยไทย เพื่อให้คนไทยเกิดจิตสำนึกของความรักชาติ วิธีการออกกำลังกาย การฝึกออกกำลังกายแบบมวยไทยประยุกต์ ประกอบด้วยท่าดังต่อไปนี้ ท่าเตรียม หนึ่ง การ์ดขวา มือ เท้าซ้ายอยู่ข้างหน้า สอง การ์ดซ้าย มือ เท้าขวาอยู่ข้างหลัง ท่าที่หนึ่ง หมัดตรง หนึ่ง จากท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ชกหมัดซ้าย หมัดตรง เหยียดแขนออกไปข้างหน้า บิดข้อมือ คว่ำลง สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สอง หมัดตวัด หมัดฮุก หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง งอแขนท่อนล่างให้ทำมุมกับแขนท่อนบนเป็น เก้าสิบ องศา ชกด้วยการตวัดแขนขนานพื้น บิดข้อมือคว่ำลง สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สาม หมัดเสย หมัดสอยดาว หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ชกหมัดเสย ลดแขนขวาลง งอเข่า ย่อตัวต่ำลง ชกเสย หมัดขึ้นข้างหน้าเป็นเป้าหมายปลายคางคู่ต่อสู้ สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สี่ ศอกตี ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา ยกศอกให้สูงระดับหัวไหล่ให้ศอกพุ่งไปข้างหน้า ปลายหมัดหันเข้าหาลำตัว สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่ห้า ศอกตัด หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ศอกตัด ใช้ศอกตีตัดไปยังเป้าหมาย โดยศอกซ้ายขนานกับพื้น หันศอกซ้ายออก สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่หก ศอกงัด หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ศอกงัดขึ้นในแนวดิ่ง ผ่านลำตัวถึงด้านหน้า สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่เจ็ด ศอกพุ่ง หนึ่ง จากท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ศอกที่อยู่ในการ์ด ใช้ศอกนำพุ่งศอกไปให้ขนานพื้น ข้อศอกทำมุม สี่สิบห้า องศากับแขน สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่แปด ศอกกระทุ้ง หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ใช้ศอกขวากระทุ้งกลับเฉียงไปข้างลำตัว สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่เก้า ศอกกลับ หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ใช้เท้าขวาเป็นหลักหมุนลำตัวกลับหลัง สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบ ศอกสับ หนึ่ง จากท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ยกศอกทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ เตรียมสับคู่ต่อสู้ สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบเอ็ด เข่าตรง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา ยกเข่าขวาตีขึ้นตรงๆ เป้าหมายบริเวณหน้าท้องหรือใบหน้า สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบสอง เข่าเฉียง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา ยกเข่าตีขึ้นในลักษณะมุม สี่สิบห้า องศา เป้าหมายบริเวณชายโครง สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบสาม เข่าโค้ง เข่าตัด ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ยกเข่าโค้งขนานกับพื้น เป้าหมายบริเวณชายโครง สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบสี่ เข่าลอย หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ให้กระโดดตีเข่าไปข้างหน้า โดยเริ่มยกจากเข่าซ้ายขึ้นเล็กน้อย และในจังหวะเดียวกันนั้นให้กระโดดขึ้นตีเข่าขวาไปข้างหน้า สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบห้า เตะตรง เตะผ่าหมาก หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง เท้าขวาเตะขึ้นไปตรงๆข้างหน้า สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบหก เตะงัด หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง เท้าขวาเตะตัดล่างขนานพื้น สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบเจ็ด เตะเฉียง หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง เท้าขวาเตะเฉียงขึ้นไป ให้เฉียงทำมุม สี่สิบห้า องศา เป้าหมาย กกหูหรือก้านคอ สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่สิบแปด จระเข้ฟาดหาง หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง เท้าขวาเตะขึ้นวางลงเกือบจะหันหลัง สาม ยกเท้าซ้ายฟาดขึ้นให้สูง สี่ ท่าเตรียมลักษณะเท้าเหยียดตาม ท่าที่สิบเก้า ถีบปลายเท้า หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ยกเท้าซ้ายขึ้นฝ่าเท้าเปิด ใช้ปลายเท้าถีบไปยังเป้าหมาย สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่ยี่สิบ ถีบด้วยส้นเท้า หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ยกเท้าขวาขึ้น ฝ่าเท้าเปิด ใช้ส้นเท้าถีบไปยังเป้าหมาย สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่ยี่สิบเอ็ด ถีบด้วยข้างเท้า หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ยกเท้าขวาขึ้น ใช้ข้างเท้าถีบไปยังเป้าหมาย สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม ท่าที่ยี่สิบสอง กลับหลังถีบ หนึ่ง ท่าเตรียมตั้งการ์ดขวา สอง ใช้เท้าขวาเป็นหลักหมุนตัวกลับหลังถีบด้วยเท้าซ้าย สาม ตั้งการ์ด สี่ ท่าเตรียม การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เป็นขั้นตอนการออกกำลังกายให้ช้าลง ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น สอง กระดูกแข็งแรงและหนาขึ้น สาม การทรงตัว การเคลื่อนไหวดีขึ้น สี่ ร่างกายได้สัดส่วน และกล้ามเนื้อทั่วร่างกายกระชับมากขึ้น ห้า ลดความเครียด มีสมาธิและผ่อนคลาย
กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย